วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 25 เนาะ 25 26 พรุ่งนี้ก็วันพระแรม8 แรม 15 ค่ำเนาะ เราก็เป็นวันพระใหญ่ วันโกนวันนี้เราก็ปลงผมวันนี้ เพราะวันโกนเราก็โกนผม 15 วันครั้งหนึ่ง ตามที่วัดแพร่ธรรมาราม ตามที่หลวงพ่อชาท่านปลงทุก 15 วันนะ แต่ธรรมยุตทางภาคอีสานท่านจะเดือนหนึ่งปลงครั้งหนึ่ง วัดทั่วไปก็เดือนหนึ่งปลงครั้งหนึ่ง แล้วแต่จะปลง 8 วันก็ได้ 15 วันก็ได้ หรือว่าเดือนหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ ไม่ได้ผิดวินัยอะไร แต่เราท่านทั้งหลายก็รวบรวมกันมาฟังธรรม มาสวดมนต์ เพื่อบันทึกบุญ บันทึกกุศล บันทึกบารมีทุกวัน บารมีที่เราได้สั่งสมมาแล้ว ถ้าเราบันทึกบ่อยๆ ภาวนาพิจารณาบ่อยๆ เราก็ไม่ลืมบุญ ลืมกุศล ลืมบารมีนั่นเอง ความลืมเนี่ยเป็นการประมาท ประมาทในชีวิต ประมาทในวันเวลา ประมาทวันคืนที่ล่วงไป ล่วงไป กลืนกินมนุษย์ไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของของตนนั่นเอง พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาห้าอย่างนี้ หนึ่ง ความแก่ เรามีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของของตนนี่นะ ฉะนั้นเราพยายามทำปัจจุบันนะ ทำให้ดี จิตใจดี จิตใจสบาย จิตใจเป็นพุทธมนต์ เป็นพุทโธนั่นเอง พุทโธ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไม่หมกมุ่นในกามคุณทั้งหลาย ไม่หมกมุ่นในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย เราก็จะเป็นผู้ที่ห่างไกลไปเรื่อย ห่างจากพวงมาลัยของมารไปเรื่อย ถ้าเรายังติดพวงมาลัยของมาร เราก็หารูป หาเสียง หากลิ่น หารส หาโผฏฐัพพะ หาธรรมารมณ์มาย้อมใจให้จิตใจมัวเมาในสิ่งต่างๆ อบายมุขสี่ อบายภูมิสี่ก็เกิดขึ้น ตาเราก็เริ่มไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นแล้ว ฝ้าเริ่มฝ้าเริ่มฟางไปแล้ว ขนาด 40 กว่าจะ 50 นี่ มองไกลๆ ก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว ต้องมองไกลๆ นี่ ตาก็เสื่อมไปแล้ว หูก็เสื่อมไปแล้ว จมูกก็จะเสื่อมไปแล้ว ลิ้นก็รับรสไม่อร่อยเหมือนเดิม กายถูกต้องสัมผัสก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว นี่แหละ ร่างกายมีแต่ทรุด มีแต่เสื่อม มีแต่โทรมไป เราต้องตามรู้ ตามเท่า ตามทัน ถ้าเราไม่ตามรู้ ตามเท่า ตามทัน เราก็ตั้งในความประมาท เราก็จะเป็นผู้ที่ หมกมุ่นในสิ่งต่างๆ อยู่ในรูปในเสียงมั่ง ติดในตาหูจมูกลิ้นกาย ติดในใจนี่ใจไม่เคยแก่ แต่สังขารร่างกายนะมันแก่ไปทุกวันทุกวัน มีเสื่อมมีโทรมมีทรุดไปทุกวัน ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร สังขารห้า ขันธ์ห้า รูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ มีแต่เสื่อม มีแต่สิ้นไปเรื่อยๆ มีแต่เวลาเหลือไม่กี่พันวันแล้ว บางคนไม่เหลือไม่ถึงหมื่นวันแล้ว บางคนไม่เหลือกี่ร้อยวัน บางคนเหลือไม่กี่สิบวัน นั่นแหละ คนเรามันเหลือต่างคนต่างเหลือน้อย ลุงเหงาวันนี้ท่านก็ไปเอายาที่โรงพยาบาลก็ไม่มีโอกาสนำสวดเนาะ พระอาจารย์ก็นำสวดแทนลุงเหงา แต่วันเสาร์พระอาจารย์ไม่ได้อยู่นำสวดก็ให้ลุงเหงานำแทนนะ เพราะการนำสวดมนต์แล้วก็ผลัดเปลี่ยนญาติโยมบ้าง พระบ้าง ตามเหตุตามปัจจัย เพราะเราสร้างกลุ่มมาเพื่อจะมาสวดมนต์นั่นเอง มาแผ่เมตตา มาโมทนาบุญ มาอ่อนน้อมถ่อมตน มาบันทึกธรรมนั่นเอง บันทึกธรรม ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่มาแค่ฟังเทศน์อย่างเดียว ถ้าฟังเทศน์คือว่าเทศน์แล้วมันก็ผ่านไป ไม่จิตใจสนใจใฝ่ในธรรม ถ้าเราใฝ่ในธรรม เราก็กายยสมบัติมาฟัง มาดู มารู้ มาเห็นนี่เนี่ยเอากายมาเข้ามาสดับรับฟัง เอาหูมาได้ยินนี่ เอามโนใจมาพิจารณา ใคร่ครวญว่าสิ่งนี้ถูกต้องไหม ถูกจริงไหม ถูกตรง ถูกธรรมไหม เพราะการเป็นพระเนี่ยไม่ใช่เป็นพระแค่ภายนอก แต่เป็นพระภายในนั่นเอง ถ้าเป็นพระภายในแล้ว แม้แต่ฝันก็เห็นว่าตัวเองเป็นพระอยู่ ไม่ได้ฝันว่าตัวเองเป็นญาติโยมเลย ก็เห็นว่าฝันหลายคืนแล้วนะ ฝันเดินธุดงค์มั่ง ฝันไปเห็นพระเขาขับรถ รถเทรลเลอร์ รถอะไรต่างๆ มันก็มีอยู่ในนี้ อยู่ในความฝันอยู่ แต่เราก็นึกได้ เวลาเรามาสวดมนต์ถึงนึกได้ เวลาคิดเท่าไหร่ไม่รู้ หยุดคิดถึงรู้ อาศัยความคิด นั่นแหละถึงได้รู้เนี่ยนะ หลวงปู่ดูลย์ท่านว่าไว้ คิดเท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่าเราฟุ้งซ่านเท่าไหร่ คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ หยุดคิด หยุดคิด หยุดกำหนดรู้ เจริญสติ เจริญสมาธิ ปัญญาก็โล่งขึ้นมา หยุดคิดถึงได้รู้ อาศัยความคิดเนี่ย อาศัยความคิดที่เป็นสมาธิ ความตั้งมั่น ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เรารู้ รู้จริงไหม ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรมไหมเนี่ย มันปัจจตังรู้ด้วยเฉพาะตน เหมือนความฝันเราจะเล่าให้ใครฟัง มันก็ไม่รู้เรื่อง หรือว่าไม่เข้าใจ เขาก็ไม่เห็นในภาพ เหมือนเราไปเห็นเมืองหนึ่ง เมืองสวรรค์ก็ตาม ชั้นจาตุมก็ตาม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน ชั้นปริมาสวัตตีก็ตาม แต่เราไปเห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็นมาเล่าให้คนอื่นฟังเขาก็ไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่ไปเห็นเหมือนเราไปประเทศอินเดียนี่ถ้าเราไปเห็นแล้วเราก็อ๋อหายสงสัยแล้วว่าไปประเทศอินเดียมีไหมที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานท่านปฐมเทศนาครั้งแรกให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์อยู่ที่ป่าอิสิมัคคทารยวันนี่นะอยู่เมืองใกล้ๆเมืองพาราณสี ใกล้เมืองพาราณสีจะเปลี่ยนชื่อเป็นตุมมวดีตอนที่พระศรีอริยเมตไตร ท่านจะมาตรัสรู้ที่เมืองตุมมวดีเมืองพาราณสีนั่นเองเป็นฐานที่มั่นของพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้านี่ท่านจะมาตรัสรู้ที่เมืองพาราณสีนั่นเองท่านจะมาตรัสรู้ครูบาอาจารย์หลายองค์ หลวงปู่ล่าเขมะปะโตท่านเทศท่านบอกไว้ไม่ใช่เราเดาสุ่มเอาแต่มีครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง เมืองพาราณสีเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองตุมมวดี จะมีพระศรีอริยเมตไตรท่านจะมาตรัสรู้ที่นั่น ท่านทำความเพียรแค่7วันแค่นั้นท่านก็จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะท่านบุญญาบารมีท่านเป็นวิริยะธิกานั่นเองเป็นผู้มีความเพียรเพ่งเพียรดึงคนให้พ้นจากกองทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายแต่อายุท่านประมาณ 75,000 ปีท่านถึงได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่ก่อนหน้านั้น 80,000 กว่าปีหรือว่าเกือบ 90,000 ท่านจะเป็นจักรพรรดิก่อนหลวงปู่จามอยู่ที่อีสานท่านเทศไว้ว่า พระศรีอริยเมตไตรท่านจะเป็นจักรพรรดิ 20,000 ปีแล้วก็มาตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะเป็นจักรพรรดิก่อนแล้วค่อยมาเป็นพระพุทธเจ้า แต่บางครูบาอาจารย์บางองค์หลวงตามาท่านว่า พระยุคของพระ ศรีอริยเมตไตรจะมีจักรพรรดิเกิดขึ้นมาก่อนมาปราบคนไม่ดีให้เป็นคนดีแล้วพอเป็นคนดีเรียบร้อยแล้วพระ จักรพรรดิก็ท่านมาตรัสรู้เองมีจักรพรรดิเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็มีพระพุทธเจ้าเกิดมา อันนี้โดยสองนัยยะที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศท่านบอกไว้ เราก็ฟังหูไว้หูไว้ของนี้เราไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็แล้วกัน ของนี้เราไม่สามารถระลึกได้เราก็ฟังหูไว้หูมีหูไม่ใช่หูหนวกข้างหนึ่งหูดีข้างหนึ่งเรามีตาสองตาเราถึงมองอะไรได้ชัดอยู่ แต่มันจะชัดแต่มันก็มีจะเสื่อมไปตามลำดับฉะนั้นการที่เรามาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีที่เกิดขึ้นนี่ให้เราหมั่นทำเป็นประจำกรรมที่มันหนักก็เป็นกรรมที่ไม่หนักเท่าไหร่เป็นที่ไม่หนักเท่าไหร่เป็นกรรมที่เบา กรรมที่เบาก็ไม่เป็นกรรมที่ทำให้เราเกิดล้มหายตายจาก เราก็อาศัยบุญ อาศัยกุศล อาศัยผัว อาศัยเมีย อาศัยพี่ อาศัยน้อง อาศัยญาติครัวแม่ครูบาอาจารย์ในช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราพ้นจากทุกโศกโรคภัยนั่นเอง ถ้าเรามีบัณฑิตแล้วอยู่ในใจแล้ว เราก็ พบมรรคพบผลพบความสว่างในจิตในใจนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ไม่มีทุกข์ความทุกข์มาก ถึงมีทุกข์เราก็มีปัญญาเอาทุกข์เป็นทุนก่อน เหมือนหลวงปู่เหรียญท่านว่าอยากได้ความสุข ต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน ถ้าจะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์ ถ้าเป็นพรหมต้องมาบำเพ็ญฌาน ฌานสมาบัติ เจริญสมถะไปเรื่อย เพื่อจะเข้าสู่พรหมโลกนั่นเอง แต่เราท่านทั้งหลายเราปรารถนานิพพานแล้ว เราก็ต้องเจริญวิปัสสนา คือการพิจารณากรรมฐานนั่นเอง พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง นี่นาพุทธองค์เหมือนที่เคยเทศเคยสอนให้ฟังมันซึ้งนะ แต่ใครสวดได้ใครท่องได้ก็ยิ่งดี กรรมฐานห้านี้นาพุทธองค์ถ้วนถ้วนทุกองค์ ทรงชี้แผ่ผายเป็นมูลฐานเกล้าเป็นเคล้าบรรยาย ให้เราทั้งหลายน้อมนำจำเริญผมขนนี่นั่น หมายมั่นว่าดีดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลาย และฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉายยามเยิงแย้มพลายเหมือนผายสินสี หนังอีกห่อหุ้มอบอุ่มกายีว่างามเลิศที่ มีทั่วกายาผมขนชี้ไข มีในกายาเห็นได้ด้วยตาทั้งหนังเล็บฟันให้นั่งพินิจ น้อมพิจอย่าผันอย่าร้อนรนรานนอกในมีดู ดูนอกดูในแยกไขคิดดู ว่างามควรรู้มากมูลโสมม ดอกไม้เปื้อนบูดในคูดโสมมใช่ควรสูดดม ชมชื่นพัดแต่งให้นั่งพินิจน้อมพิจอย่าแวง ดูให้รู้แจ้งทั้งนอกทั้งในดูทั่วกายา ที่มาที่ไปต้นปลายแข้งไหน เท็จจริงให้รู้ความที่มืดมน ว่าตนว่าตูถือตนถือตูรู้แล้วบ่หลง เราต้องรู้นะว่าเราได้มาจากธาตุน้ำกับธาตุดิน ธาตุพ่อกับธาตุแม่นั่นเอง เราอาศัยธาตุดินนั้นแล้วมาติดในธาตุดินอีก มาติดในธาตุน้ำอีก ในโลกนี้มีน้ำมี3ส่วนด้วยกัน ดินมีแค่ส่วนเดียว น้ำมีมากกว่าดินนะ ธาตุน้ำคือว่าเป็นมหาสมุทรทั้งสี่นี่ มหาสมุทรทั้งสี่ที่พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ โลกนี้มันมีเต็มไปด้วยน้ำมาก ดินมีแค่1ส่วน น้ำมี4ส่วนด้วยกันนี่นะ นี่นะ ธาตุน้ำย่อมขอบ โอบอุ้มครอบคลุมอยู่ในโลกนี้ เพราะโลกนี้เป็นชมพูทวีป เป็นทวีปที่มีคนกล้ามาก มีคนที่มีเจริญสติมาก เป็นผู้ที่ถือพรหมจรรย์ให้หลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะได้ เป็นผู้ที่ สามารถบำเพ็ญพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์แม้แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็มาอุบัติในชมพูทวีปนี้ ทวีปอื่น3ทวีปไม่สามารถมีพระพุทธเจ้าได้ ไม่สามารถเกิดพระโพธิสัตว์ได้ไม่สามารถเกิดพระปัจเจกได้ไม่สามารถเกิดพระอริยเจ้าได้ มีแต่ชมพูทวีปนี่ทวีปที่มีอายุต่ำสุดจนถึง20ปี20ปีต่ำสุด แต่มากเป็นถึงแสนกว่าปีก็มีเนี่ย แต่ยุคของเรานี่100กว่าปีเนี่ยยุคของ100ปีของพระพุทธเจ้าโคดมของเราแต่ถ้าต่ำกว่า100จะไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น ในศาสนาในเมืองมนุษย์อีกถ้าต่ำกว่า100แต่ถ้าเกินแสนก็ไม่มีพระพุทธเจ้าจะมาอุบัติจะมาตรัสรู้ ท่านจะมาตรัสรู้ตอนที่ ประมาณ 75,000 ปีเรื่อยลงมาถึง100ปีนี้ต่ำลงมาจนถึง100ปีช่วงนี้แหละแต่ถ้าต่ำกว่า100ปีจะไม่มีแล้วพระพุทธเจ้า แต่มีพระธรรมพระวินัยอยู่ที่ทำให้เรา รู้แจ้งเห็นจริงและรู้ให้รู้โพธิปัจจยธรรม37ประการนั่นเอง เพราะอุตรทวีปมีอายุตั้ง 1,000 ปีนะเป็นแดนแห่งสวรรค์ก็ได้ว่าได้อุตรทวีปที่ไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าเทศนาให้สามเณรได้สดับรับฟังนั่นเองหน้าของคนนี้ก็เป็นหน้าเหลี่ยม อุตรทวีปทวีปที่มีอายุ 1,000 ปีนะ 1,000 ปีไม่ขึ้นไม่ลงมันก็สตาร์ฟอยู่แค่นั้น 1,000 ปีหน้าคนก็เป็นหน้าเหลี่ยม นี่นะ ต้นไม้กามาพืชก็เกิดขึ้นคนก็อยู่ไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องมีเบียดเบียนการถือศีลห้ามั่นคงนี่นะอุตรทวีป บุพเพวิหทวีปทวีปที่มีอายุประมาณ700 ปีเนี่ย700 ปีหน้าคนนี่หน้าเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกอุตรทวีป อุตรทวีปนี่อยู่ทิศเหนือทิศตะวันออกปุเพวิหทวีป อยู่ทิศตะวันคนนี่จะหน้าพระจันทร์เสี้ยวหน้าพระจันทร์เสี้ยวหน้าเหมือนกันหมดไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายหน้าเหมือนกันหมด ปุเพวิหทวีปหน้าเหมือนกันหมดอายุ700ปี อุตรโคยานทวีปทวีปอยู่ทางทิศตะวันตก ทางทิศตะวันตกอายุ500ปี แต่มีต้นกะลามาพฤกษ์อยู่และคนก็เป็นคนที่หน้ากลมหน้ากลมเหมือนลูกบอลหน้ากลมดิ่งเหมือนกันทุกคน หน้ากลมเหมือนกันทุกคน บุโคทายาทวีปทวีปที่อยู่ทางทิศตะวันตกนั่นเองถ้าที่ทางทิศใต้เป็นชมพูทวีปคนจะหน้าไข่ หน้ารูปไข่อายุ มากถึงเป็นแสนกว่าปี ถ้าต่ำสุดก็ประมาณ 20 ปีเนี่ย ต่ำสุด 10 ปี 20 ปีประมาณนี้แหละ อันนี้คือว่าชมพูทวีปอยู่ทางทิศใต้ของเขาชิเนรุราชนี่นะ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศใต้ เป็นทวีปทั้งสี่ที่พระเจ้าจักรพรรดิที่ท่านจะเกิดในชมพูทวีปเท่านั้นที่ท่านสามารถไปอุตรทวีปได้ บุพเพวิหาทวีปได้ โคยานทวีปได้ แต่ท่านจะมาอยู่ที่ ชมพูทวีปเนี่ยทวีปของเมืองมนุษย์โลกที่มีคนดีที่สุด มีคนเลวที่สุดเนี่ย เพราะชมพูทวีปเป็นทวีปที่สร้างบารมีได้เต็มที่สามารถที่เกิดของพระโพธิสัตว์ที่เกิดของผู้ทำดีทำชั่วก็อยู่ในชมพูทวีปนี่นะ ฉะนั้นชมพูทวีปเป็นสิ่งที่น่าอยู่ ฉะนั้นเราเป็นผู้ที่โชคดีได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อ ได้เจอแม่ ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ได้สอนได้สั่งให้เราสวดมนต์ตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆ ตั้งแต่เรารู้ความได้เนี่ยพ่อสอนพุทโธธัมโมสังโฆสอนกับพระไหว้พระ เอาข้าวไปถวายพระพุทธเจ้า เอาข้าวไปถวายพระธรรม เอาข้าวถวายพระสงฆ์ตั้งแต่เป็นเด็กเราก็มีความสงสัยว่าทำไม พ่อแม่เราเวลาเอาข้าว นึ่งใหม่ๆเนี่ยกำลังเอามาจะมาคนนี้ต้องไปถวายพระพุทธเจ้าก่อน ถวายพระธรรมก่อน ถวายพระสงฆ์ก่อน เพิ่งมารู้ตอนที่บวชนี่เอง เพราะเป็นสายใหญ่ สายบุญสายกุศลที่เราไม่ทิ้ง ทิ้งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ มันก็ฝังอยู่ในจิตที่เด็กเป็นเด็กน้อยตั้งเป็นตอนที่เราเป็นเด็กน้อยที่เรามีความผูกพัน มีความรักผ้ากาสาวพัสตร์รักผ้าเหลืองมาก เพราะจิตใจผูกพันกับผ้าเหลืองพี่ชายบวชเณร ท่านก็ไปบวชเณรเราก็เป็นเด็กวัดไปนอนอยู่ใต้เตียงตื่นขึ้นมาก็หัวโขกกับใต้เตียง พี่ชายนอนบนเตียงเป็นเณรเราก็นอนใต้เตียงเนี่ยนะแล้วก็ความผูกพันสมัยเป็นเด็กพ่อแม่ก็พาใส่บาตรทำบุญอยู่เป็นประจำไม่ขาดนะ พี่ชายก็ได้บวชเณรเราก็เป็นเด็กวัดช่วยเหลือแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วก็เอาย่ามไปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไปโรงเรียนจนย่ามนะขึ้นลาไปหมดนะเนี่ยชีวิตของเราอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่เราไปทำงานก็ลืมไปช่วงหนึ่งแต่ตอนหลังเราเกิดความเบื่อ ความหน่ายความคลายกำหนัดเราก็ไปอ่านหนังสือคู่มือมนุษย์เนี่ย คู่มือมนุษย์ของหลวงพ่อพุทธทาส ก็เกิดความศรัทธาปาสัทธะความเลื่อมใสในธรรมของพระพุทธเจ้าธรรมของพระธรรมหลวงพ่อพุทธทาสท่านก็เป็นพระอริยเจ้าแล้วท่านก็ เขียนไว้แล้วก็อ่านแล้วก็ ซึ้งใจมากก็อยากบวชนั่นเองมีความศรัทธาปาสัทธะความเลื่อมใสอยากบวชไปอยู่หลวงพ่อดบท ตั้ง5 เดือนก็ไม่ได้บวช มาวัดแพร่เดินธุดงค์ กับครูบาอาจารย์น้ำหนัก 52 ลดมาเหลือ 46 ลดได้ 8 กิโลเนี่ย ตอนนั้นผอมมาก ร่างกายทรุดผอมมาก ตอนที่เราบวชใหม่ๆนี่น้ำหนักลดมาก 8 กิโล แต่ทุกวันนี้ก็เป็น 62 แล้ว ไม่ 52 เป็น 62 แล้ว เพิ่มไปอีก 10 โลเนี่ย สมัยฆราวาส 52 ตอนนี้ 62 แล้ว ตามเหตุตามปัจจัย เพราะการเผาผลาญร่างกายมันก็ทรุด มันก็เสื่อม มันก็โทรมไปตามลำดับ แต่ยังไง ให้จิตใจเราไม่เสื่อมจากศรัทธา ความเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัย ไม่เสื่อมในอริยทรัพย์ ไม่เสื่อมในภาละ ในพละ 5 อินทรีย์ 5 นั่นเอง พละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี ใหญ่ในการสวดมนต์ สวดใหญ่ในการแผ่เมตตา ใหญ่ในการอนุโมทนา ใหญ่ในการบันทึกบุญ บันทึกกุศล บันทึกบารมีทุกวันทุกวัน เราก็มีความสุขความเพลิดเพลินในศีลทานการกุศล สิ่งที่เราทำได้ก็เราก็ต้องขวนขวายทำไว้ เวลาเราล้มหายตายจากก็ไม่มีโอกาสแล้ว เราทำได้ตอนที่ทำได้ ตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ ถ้าเราตายไปแล้วก็ไปแต่สองคนพาไปเนี่ย คือบาปกับบุญนะ ถ้าทำดีก็ไปสู่สวรรค์ 6 ชั้นบ้าง หรือว่าพรหม 20 ชั้นบ้าง หรือเข้าพระนิพพานไปแล้ว ไม่ติดในบุญในบาปแล้ว ละเลข 1 เลข 9 ไปแล้ว เข้าสู่อมตะธรรมคือเลข 0 นั่นเอง แต่ไม่ได้ศูนย์ไปไหน คือว่าเป็นเนื้อเดียวกับพระธรรม เป็นธรรมาอนัตตานั่นเอง เป็นนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง เข้าสู่ความเป็นธรรมอันยิ่งนั่นนะ จะถึงเป็นผู้หลุดพ้นได้ ถ้าเป็นผู้รู้อยู่ ผู้รู้อยู่ก็ยังไม่หลุดพ้นได้ ถ้าตัดผู้รู้นอกเหนือจากผู้รู้เข้าถึงอมตะธาตุ อมตะธรรม เข้าสู่สันติ เข้าถึงความสงบระงับ นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มี นั่นแหละถึงพระนิพพาน ครูบาอาจารย์หลวงปู่หล้าท่านว่า ถ้าพุทโธยังติดพุทโธ ยังติดในผู้รู้อยู่ ยังไม่ทำลายผู้รู้ก็ถึงพระนิพพานไม่ได้ ต้องทำลายผู้รู้ถึงพระนิพพานไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องทำความใจว่า กายวิเวกก็ต้องหา จิตวิเวกต้องฝึกต้องหัด อุปธิวิเวกต้องปรารถนาเข้าถึงอุปธิวิเวก คือว่าอุปมานุสตินั่นเอง อนุสติ 10 อย่างที่เราได้เคยฟังหลายๆ ครั้ง หลายๆ คราวว่า พุทธานุสตินั่นนะ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสติ กายคตาสติ มรณานุสตินะ อานาปานสติ อุปมานุสติเนี่ย อุปมานุสติ สติแห่งความหลุดพ้นเข้าถึงเลข10 เลข0นั่นเอง เลข0แห่งความหลุดพ้นนั่นแหละ เราไต่เต้ามันตั้งแต่เลขที่1เนี่ย พุทธานุสติ ธัมมาสังฆา ศีลา จาคานุสติ เทวดานุสติ กายคตาสติ มรณานุสติ อานาปานสติ อุปมานุสตินั่นเอง อนุสติ10นี้เราต้องเจริญบ่อยๆ เพราะเป็นกรรมฐานที่เราสวดพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธยะทั้งหลาย ที่เราสวดทุกวันนะโมพุทธยะก็พุทธเจ้า5พระองค์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องนึกถึงพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสติ กายคตาสติ มรณานุสติ อานาปานสติ อุปมานุสติ อนุสติ10นั่นเอง ให้เราเจริญบ่อยๆ เราจะไม่ขาดสติ ไม่จะลืม ไม่หลง ไม่ประมาทในชีวิต ขณะเราตาย ขณะพุทโธ รับรองไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแน่นอน ไม่ไปเกิดอบายภูมิ ถ้าเรามีสติอยู่ในพุทโธ ธัมโม สังโฆ จะไม่หวาดกลัวต่อทุกสิ่งที่จะบังเกิดให้เราเจ็บ เราป่วย เราตาย เราย่อมไม่หวั่นไหว เพราะพระอรหันต์ท่านไม่กลัวตาย เราท่านทั้งหลายยังมีความหวาดหวั่น ยังมีความกลัวเจ็บกลัวตายอยู่ แต่พระอรหันต์ท่านทุบหม้อดินเอาหม้อทองคำ ทุบหม้อดินไม่เอาอะไรทั้งดินทั้งน้ำ ท่านเข้าสู่บรมธาตุ นัตถิสันติแล้ว ท่านถึงเข้าถึงความสงบ ความระงับแล้ว ฉะนั้นเราต้องปรารถนาพระนิพพาน ปรารถนาความหลุดรอด หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานในขันธ์ห้านั่นเอง ยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เนี่ย พาลาหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาราหะโรจะบุคโร บุคคล และเป็นผู้แบกของหนักพาไป พาลาดานังดุขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก พาลานิเคปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิคิปิตวากรุงครัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญังพลังอนานิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สมุลลังกันหังอภยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโต ปรินิพุตโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเนี่ย พระเจ้าท่านดับตัณหา มานะทิฏฐิอวิชชาหมดแล้ว ท่านถึงข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา ข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท ท่านจะหลุดพ้นด้วยความเพียรพยายาม ท่านจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเจริญศรัทธา เจริญวิริยะ เจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา วิชาวิมุตติก็จะเกิดขึ้น วิชาของพุทธเจ้าโพธิปัจจยธรรม 37 ประการ มีมรรคมีองค์8 โพชฌงค์7 แล้วพละ5 อินทรีย์5 สติปัฏฐาน4 สมปัฏฐาน4 อิทธิบาท4นั่นเอง อิทธิบาทสี่ แห่งคุณเครื่องแห่งความสำเร็จจะเกิดขึ้น พอเกิดขึ้นแล้วเราก็จะพบแต่ความสุข เราจะมีธรรมะวิจยะ คือว่าธรรมแห่งการตรัสรู้นั่นเอง เรามีการพิจารณาในจิต จิตเห็นจิตเป็นมรรค จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คือความดับกิเลส ความโลภ รักโลภโกรธหลงทั้งหมด เราก็จะเป็นผู้ที่เจริญ ด้วยการประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ไหนเราก็ทำ อยู่ที่ไหนเราก็บำเพ็ญ จะอยู่โรงพยาบาลก็ตาม จะอยู่บ้าน อยู่กลางทุ่งนงทุ่งนา เราก็ทำ ก่อนหลับก่อนนอน เราก็สวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญกับคนที่ทำบุญขวนขวายบุญกุศลเนี่ยนะ แต่บาปเป็นเรื่องของเขา เราไม่อนุโมทนากับเขา เขาทำบาปย่อมได้บาป ผู้กินอะไรย่อมอิ่มอย่างนั้น ฉะนั้นการที่อนุโมทนาบุญเนี่ยเป็นของใหญ่ บาปเป็นของเฉพาะตน เพราะบาปนี่เป็นของเฉพาะเจาะจงของแต่ละคน แต่บุญเป็นของหนัก พระพุทธเจ้าท่านถึงว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหติ ปาณินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ และโลกหน้าและโลกต่อๆ ไปนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเอาบุญเอากุศลบารมีเพื่อต่อบุญต่อกุศลต่อบารมีไปเรื่อย เราก็ไม่อับจนเข็ญใจ เราก็เกิดภพไหนชาติไหน เราก็ไม่จนสติสมาธิปัญญา เพราะศีลสมาธิปัญญานี้เป็นบาทฐานแห่งความหลุดพ้น เราก็จะเป็นพระที่สมบูรณ์ เป็นภิกษุผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด เห็นความทุกข์จริงๆ เราก็จะพบทางนิพพานแล้ว เห็นอนิจจังก็พบทางนิพพานแล้ว เห็นธรรมาอนัตตา ฟังทั้งดีทั้งชั่วเราก็ทิ้งไปสู่พระนิพพาน เข้าสู่ความหลุดรอดหลุดพ้นได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนท่านเท่านั้น ท่านถึงตรัสบอกว่า อัฏฐตโร ตถาคตา ตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้น สิ่งที่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เรื่องของเราท่านทั้งหลายแล้ว เราต้องประพฤติปฏิบัติด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ จะฝากให้คนอื่นทำไม่ได้ เราต้องทำด้วยกายวาจาใจของเรา ให้เราฟังบ่อยๆ หมั่นบันทึกธรรมบ่อยๆ อยู่ที่ไหนเราก็ต้องฟังธรรม จะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องบันทึกบุญ สวดมนต์แผ่เมตตาเป็นวสีเป็นความชำนาญ เราก็จะไม่ทิ้งในคุณงามความดี ไม่ทิ้งในพละห้าอินทรีย์ห้า ในอริยทรัพย์ศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ ปัญญา อริยทรัพย์จะติดตัวเราไป จิตเราไปหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ ทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมี บารมี 10 บารมี 20 30 ปรมัตถบารมีนั้นจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ฉะนั้นเราต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เกิดขึ้น ในกายสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัติของเรา เพราะสมบัติมโนสมบัตินี้เป็นมโนที่ไม่ตาย ถ้าตราบใดยังมีบุญมีบาปก็ยังไม่ตายหรอก แต่ที่ตายตายเฉพาะร่างกาย แต่จิตใจนี่มันอยู่ในบุญในบารมีไปเรื่อย ก็ขอโมทนากับทุกท่านเนาะ ที่เรามารวบรวมกัน สวดมนต์ รวบรวมแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน บันทึกธรรมทุกวันทุกวัน เราก็จะเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ